بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้เราจะอ่านหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีบทที่ว่าด้วยส่วนหนึ่งของความศรัทธาคือการอยากให้พี่น้องของตนได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบจากท่านอันนัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีผู้ใด ในหมู่พวกท่านจะมีความศรัทธาจนกว่าเขาอยากให้พี่น้องของเขาได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบเช่นเดียวกับที่เขาชอบสำหรับตัวเองถึงว่าได้ในสิ่งที่ดีนะครับ บทต่อมาก็คือการรักท่านรอซูลุลลอฮ์เป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าขอสาบานด้วยพระองค์ผู้ทรงกำเนิดกำผู้ทรงกำชีวิตของฉันไว้ในพระหัตถ์ไม่มีใครในหมู่พวกท่านจะมีศรัทธาจนกว่าเขาจะรักฉันมากกว่าพ่อของเขาและลูกๆของเขาหมายถึงว่าเนี่ยคือนบีก็ต้องเราก็ต้องรักนบีมากกว่าการที่เรารักพ่อหรือมากกว่าการที่เรารักลูกๆของเรานะครับเราต้องรักซุนนะห์ของนบีเราต้องรักตัวท่านของนบีมากกว่า นะครับมากกว่าพ่อแม่ของเรา นะครับ จากอานัสท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าไม่มีผู้ใดในหมู่พวกท่านจะมีความศรัทธาจนกว่าเขาจะรักฉันมากกว่าพ่อของเขาลูกของเขาและมนุษย์ทั้งหมดนะครับแสดงว่ามนุษย์หรือคนที่เราจะต้องรักที่สุดก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านเป็นคนที่ดีที่สุดนะครับเป็นแบบอย่างที่สุดดีที่สุดเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์นะครับบทในเรื่องของความหอมหวานของการศรัทธา จากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮูจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าใครที่มีคุณสมบัติสามประการต่อไปนี้จะได้รับความหอมหวานความเบิกบานใจของความศรัทธานั่นก็คือหนึ่ง ผู้ที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดเป็นที่รักของเขายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด สองผู้ที่รักใครคนหนึ่งและเขารักคนนั้นเพื่ออัลลอฮ์ สามคนที่เกลียดการกลับไปสู่การเป็นเศษเหมือนกับที่เขาเกลียดการถูกโยนลงไปในไฟนรกดังนั้นเนี่ยคือสามสิ่งนี้เป็นสามสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยคือทำให้การศรัทธาของเขาหอมหวาน นะครับก็คือคนที่รักอัลลอฮ์และรักนบีสุดหัวใจมากที่สุดสองก็คือคนที่รักใครก็ตามทีแต่รักเพื่ออัลลอฮ์รักในหนทางของอัลลอฮ์ และก็สามคนที่เกลียดใครก็ตามทีก็คือเกลียดการปฏิเสธเกลียดการกุฟรเกลียดการชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูและเขาเกลียดนะครับการที่ใครคนหนึ่งเนี่ยถูกทำพฤติกรรมที่จะนำไปสู่การ ลงไปในไฟนรกนะครับ บทต่อมาก็คือการรักชาวอันซอรก็คือรักชาวอันซอรเป็นเครื่องหมายของความศรัทธาจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าการรักชาวอันซอรก็คือชาวมะดีนะห์เป็นเครื่องหมายของความศรัทธาและการเกลียดชาวอันซอรเป็นเครื่องหมายของการตลบตะแลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือเอาง่ายๆคือสิ่งนี้ก็เราต้องรักผู้ศรัทธาด้วย เราต้องรักมุสลิมด้วยกันยิ่งมุสลิมที่มีการศรัทธาเหมือนกันนะครับเดียวกันเราก็จะต้องรักเขามากๆนะครับนะครับเปรียบเสมือนกับที่การการที่เรารักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งรักกว่าใครเพื่อนก็ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างของเราเป็นผู้ที่มีความศรัทธาที่ดีที่สุดนะครับเป็นผู้ที่ดีที่สุดในหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายนะครับอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์